ครับสวัสดีครับวันนี้มีตัว2ดอก1จุดมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ 6,865 ครับผม มาดูอาวุธกันครับกำลังจะ2ดอก2จุดนะครับตัวนี้ ครับผมอาวุธนะครับผมหลักๆนี่คิดอาร์คครบหมดนะครับอันนี้ครับคิดนี่อาร์คนะครับนี่ครับคิดอาร์คครบหมดนะครับ อันนี้ P90 นะครับผมนี่2วัน2วันส่วนสไนนี่ครับมีทั้งสไนเขียวนะครับผมสไนเขียว มีสไนทอง15วันครับผมสไนนี้ครับมี Barrett นะครับตัวนี้มี Barrett ครับที่สำคัญ นี่ครับซองนี่ครบนะครับอันนี้มีซองใหม่ด้วยนะครับนี่ครับ M1887SL นะครับซองควงตัวใหม่เลย ครับผมส่วนพกนี่มีพกบอม พกก๊อกนะครับพกคู่ครับครบหมดครับตัวนี้ ส่วน หน้ากากนะครับนี่ครับฉายาครบช่องหนึ่งครับผมเบเล่1ใบ หน้ากากทอง2วันหน้ากากโจ๊กเกอร์5วันยังไม่เปิดอันนี้6วันอันนี้3วันครับ3วัน ดู item ครับ item มีลดเวลาเกิด9ชิ้นครับ มาดูฉายาครับ ฉายานี่สไนครบนะครับผมสไนครบ สไนครบครับผมสไนกับวิ่งนี่ครบนะครับลั่น คุมนี่เกือบครบนะครับผมนี่ครับขาดแค่นี้ครับขาดอย่างละช่องครับผม ตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลครับเอาไปใส่อีเมลของตัวเองได้เลยครับผม